สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอด แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะ ไหนขอเสียงคนคิดถึงแอดบุยบุยหน่อย มาแล้วมาแล้วกับการประกาศของชิเซโดที่บอกว่าชิเซโดมีความภาคภูมิใจที่ได้ต้อนรับลิซ่าในฐานะ Global Brand Ambassador คนใหม่ของอันติมุน สรุปว่างานชิเซโดนี้ลิซ่าได้เป็นถึงตำแหน่ง Global Brand Ambassador ที่จะทำหน้าที่โปรโมทสินค้าทั่วโลก ไม่ใช่แค่ brand am ที่ทำหน้าที่เฉพาะในประเทศหรือทวีปนะคะ ตัวแม่ปะล่ะยังไม่พอ แบรนด์ยังบอกตอกหน้าคนญี่ปุ่น และคนไทยบางคนที่งงแงงและคอยตั้งคำถามเก่งเหลือเกิน ว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นทำไมไม่เอาคนญี่ปุ่นมาเป็นพรีเซนเตอร์บ้างก็บอกว่าเรื่องภาษาของลิซ่ามันไม่ได้ หรือบอกว่าลิซ่ามี privilege เส้นสายเอ่ยใด ไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่น blah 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 โอ้ยฉันจะล่าแบ้แหม่แหม่แหม่ตาไม่ดีหูไม่ฟังเจ้าของก็บอกอยู่ตรงๆว่าลิซ่าคือ global brand am ค่ะ ซึ่งเข้าถึงแก่นแท้ของแบรนด์ที่สุดค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บไหมล่ะ โดนตบปากสักขนาดนั้น ไอ้พวกเห็บหมาขี้อิจฉาหน้าดื้อเซรั่มสมน้ำหน้ามาปรามาสว่าน้องลิซ่ากันดีนัก หน้าแหกแตกกันไปเป็นแถบแทบจะเอาหน้าซุกดินหนีแทบไม่ทันกันเลยทีนี้ โอ้โหสะใจแม่จริงๆ รับรองงานนี้ได้มีโปรเจกต์แคมเปญและอีเวนต์ปังๆ แน่นอนค่ะ engage จุกๆช่ำๆดังระเบิดระเบ้อเอาชนิดที่ว่าให้เห็นกันไปเลยว่าทำไมแบรนด์ถึงเลือกผู้หญิงเก่งสุดยอดความสามารถคนนี้ ฉันละไม่อยากจะขิง แต่ก็ขอขิงหน่อยละกัน เพราะเจ้าของแบรนด์ดังๆ ต่างรู้ดีกันทั้งนั้นว่า ถ้าจะ rebranding หรือเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ๆของแบรนด์ให้ทันสมัยขึ้น สอดคล้องกับการตลาดและกลุ่มเป้าหมาย มีเพียงลิซ่าโนหนึ่งคนนี้เท่านั้นที่ทำได้ ที่จะมากอบกู้กู้ชีพของแบรนด์ให้มีความสดใหม่ ดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ และในขณะเดียวกันก็สามารถดึงดูดลูกค้าเก่าๆ ให้กลับมาสนใจในตัวแบรนด์ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้แอดว่าฝ่าย marketing แบรนด์คงยิ้มแก้มปริแล้วละค่ะ เพราะตอนนี้ทุกคนรู้โลกรู้จาก K-POP ไม่ K-POP คือรู้กันหมดแล้วว่าถ้าลิซ่าเป็น brand am ให้กับเครื่องสำอางยี่ห้อใด มันต้องปังแน่ๆ นี่แค่แอดข่าวบันเทิงที่มีคนติดตามแค่ 30,000 กว่า ที่มาเล่าข่าวว่าลิซ่าคือ New Face of Shiseido และแค่นั้น แค่นั้นมันก็สร้างกระแสเป็น Talk of the Town ทันที ทั้งชื่นชมและ discuss กันใหญ่ว่าลิซ่าเหมาะหรือไม่เหมาะ ซึ่งทำให้มียอดวิวปาไปกว่า 10 ล้านวิวไปเลยค่ะ Oh my god, this is crazy.
และในส่วนของวิดีโอใน Account หนึ่งที่โพสต์ลง Twitter ที่มียอดติดตามเพียง 4,000 กว่า เขาก็ได้ออกมาโพสต์เป็นวิดีโอป้ายโฆษณาโปรโมทลิซ่า Nike Skims ที่ลอนดอน ก็ปรากฏว่าคลิปนี้มียอด Engage ทะลุถึง 30 ล้านวิวกันไปเลย เป็นไงล่ะ ไม่ว่าจะช่องเล็กช่องใหญ่คน sub เท่าไหร่ LISA POWER สามารถทำให้ทุกช่องปังได้ทั้งหมดค่ะ อ่ะ กลับมาที่ ad ของ shiseido ตัวใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาในวันนี้กันบ้างนะคะ แอดยังชอบเลย ชอบความไม่พยายามปรับสีผิวของน้อง ให้ดูขาวตามขนบธรรมเนียมของบางประเทศ และไม่สาดแสงให้จ้าจนดูขาวโพลนหลอกตาไปหมด เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่าทุกเชื้อชาติ ทุกกายภาพ ทุกสีผิว ทุกคนบนโลก สามารถดูสวยสุขภาพดีได้เหมือนกันทั้งหมด เท่าเทียมกันทั้งหมด สวยในแบบของตัวเอง สวยในแบบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง โคตรจะเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกคนเลย I love ตรงนี้มาก โดยทางแบรนด์จะปล่อย Limited Edition Set ที่มาพร้อมกับกระจกและกระเป๋า original ที่มีลายเซ็นของน้องลิซ่าออกมาในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะอ่ะ รออุดหนุนกันได้เลย ไปกันต่อกันอีกข่าวหนึ่งที่ล่าสุด BLACKPINK ได้ปล่อย Visual Poster สำหรับอัลบั้ม Deadline แล้วนะคะ ทั้ง Statue Version และ Red Light Version ก็เลิศๆเลยล่ะ สมมงตัวแม่ comeback มากเวอร์ มันต้องครบครบจบทีเดียวแบบนี้ มีทั้งความสวยความหรูดูแพง แต่ละคนคือองค์แม่นางพญามาประทับร่างมาก และเป็นครั้งแรกกับการ comeback เลยนะคะ ที่แอดเห็นแล้วรู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่ง ว้าวซ่าเลยของจริง เพราะคอนเซปต์ก็คือตรงกับชื่ออัลบั้มกันไปเลย คือแบบว่า Deadline ของแท้ รู้สึกเหมือนวันสิ้นโลก วันใกล้โลกจะแตกแล้วงี้ อุกกาบาตชนโลกมากเวอร์ Blackpink in your area ยังไงว่า แต่ใดๆก็คือมาดามลิซ่าของพวกเราจึงโซะปัวปังที่สุดแอดละชอบความมีลูกเล่นทุกจุดตั้งแต่ผมโบ โซ่ล็อกคอ ชุดคอเซ็ตเกาะอกกระโปรงแหวก แทรกแตกต่างทุกอย่างทุกตรง องค์ลงสุดอลังสุดขลังพลัง inner ลิซ่าก็ส่งมาอย่างไม่น่าเชื่อ จัดเต็มอย่างเหลือเชื่อ โคตรจะมั่นไปให้สุดแล้วอยู่ที่คำว่า Queen LISA และเพื่อนนะคะเก่งอย่างไรก็เม้นมาตอบกลับพวกแอนตี้กันได้เลยเต็มที่ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆ ที่ให้กำลังใจแอดมินบีบีด้วยนะคะ ยังไงก็welcome น้องแอดมินบีบีด้วยนะ ขอบคุณที่มาช่วยรายงานข่าวแทนแอดมินบุยบุยนะคะ ชาวลิลลี่ใจดีกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ เพราะพวกเราคือทีมเดียวกัน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมในวันนี้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีความสุขกันมากๆรักที่สุดเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.